สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องราวของ เจ้าของเสื้อตัวนี้นะครับก็คือ น้องฟ้อนณัฐธิชาจันทรวารีเลขาสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 นะครับแล้วก็ อยู่ในฐานะโอชิของผมด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ไม่ได้เขียนบทความไม่ได้ทำคลิป ถึงน้องฟ้อนแบบเดี่ยวๆมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีที่จะมาพูดถึงน้องฟ้อนกันอีกครั้งนะครับเรื่องของเรื่องก็ มาจาก ไลฟ์ล่าสุดของน้องนั่นแหละที่มีรายละเอียดต่างๆที่ผมมองว่า น่าสนใจที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังมากๆนะครับ อ่ะแต่มาพูดถึง น้องฟ้อนกันหน่อยนะครับเห็น น้องดูร่าเริงสดใสอย่างนี้เนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะสงสัยนะว่า ทำไมน้องถึงดูร่าเริงสดใสตลอดเวลาได้ขนาดนี้นะครับทั้งที่ชีวิตของน้องเนี่ยผ่านเรื่องราวที่แบบ เหมือนน้องต้องโดดเดี่ยว อยู่ตลอดอะไม่ว่าจะช่วงเวลาใดนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงแรกเอาคือก่อนหน้านี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าเอาตั้งแต่ตอนเข้าวงมาเนี่ย ทุกคนรู้กันดีว่าน้อง เป็นเด็กหัวหินนะครับ แล้วพอเข้าวง BNK48 มาก็ต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ นะครับซึ่งแน่นอนณเวลานั้นน้องยังอยู่มัธยมปลายก็ต้อง มาหาโรงเรียนใหม่เรียน เพราะฉะนั้น ใครที่เคยย้ายโรงเรียนบ่อยๆน่าจะรู้นะครับว่าการย้ายโรงเรียนใหม่แล้วต้องมาหาเพื่อนใหม่ที่เราแบบเป็นใครก็ไม่รู้อยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะมันดูเหมือนแบบ โดดเดี่ยวฉันมาทำอะไรที่นี่ก็ไม่รู้อะแล้วก็ ก็ดูแล้วแบบมันก็ต้องสู้ชีวิตอยู่พอสมควรนะสำหรับชีวิตน้องฟอนต์ในช่วงที่แบบต้องย้ายโรงเรียนใหม่นะครับอ่ะมาต่อกันที่ อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องที่สองที่ผมมองว่า น้องฟอนต์น่าจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆเลยก็คือ การที่สมาชิกแก๊ง MBF ของน้องฟอนต์เนี่ยแหละนะครับที่ประกอบไปด้วย3คนก็คือน้อง M ก็คือน้องมิวนิกน้องตัว B ก็คือน้องแบมบูแล้วก็ตัว F ก็คือน้องฟอนต์เนี่ยอยู่ด้วยกัน3คนใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีก็คือณเวลานี้เนี่ย ตัว M กับตัว B เนี่ยประกาศจบการศึกษาไปแล้วนะครับก็คือ ตัว M ก็คือน้องมิวนิกนะครับก็เปิดหัวเป็นคนแรกเลยแล้วก็ต่อมาด้วยตัว B น้องแบมบู นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แก๊ง MBF ในวงเนี่ย เหลือตัว F แค่คนเดียวก็คือน้องฟอนนะครับแน่นอนว่าน้องแบบ มันต้องโดดเดี่ยวอยู่พอสมควรแหละนะครับเพราะว่า แก๊งนี้ก็เกาะกัน3คนมาตั้งแต่เข้าวงเลยนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันไปไหน มาไหนด้วยกันตลอดนะครับรวมทุกรูปสุขด้วยกันมาตลอดแล้วก็มาวันหนึ่งก็เหลือ ตัว F แค่หนึ่งเดียวก็คือน้องฟอนนะครับซึ่งผมว่าน้องก็น่าจะโดดเดี่ยวอยู่พอสมควรเลยแหละนะครับเวลาที่อยู่ในวง นะครับแล้วก็มากันอีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องล่าสุดที่ผม ฟังจากน้องในไลฟ์แหละนะครับก็ อย่างที่คนทราบกันดีว่าในงานกีฬาสีเนี่ยสีเขียวเขาชนะใช่ไหมครับแล้วก็ได้รางวัลพิเศษก็คือไป ได้ไปเที่ยวทะเลไปนอนที่พูลวิลล่ารีสอร์ทสุดหรูที่หัวหิน นะครับซึ่ง สีเขียวอะ จับสลากออกมา มีรุ่น2อยู่น้อยมากนะครับแล้วก็ พอถึงเวลาที่แบบไปรางวัลไป รับรางวัลจริงๆคือได้ไปเที่ยวจริงๆเนี่ย สมาชิกรุ่น2เหลืออยู่แค่คนเดียวเท่านั้นก็คือน้องฟอนนะครับที่เหลือก็จะเป็น แก๊งรุ่น1แล้วก็แก๊งรุ่น3แล้วก็แก๊ง CGM นะครับก็ โดดเดี่ยวอีกแล้วนะครับแต่ ทุกคนรู้สึกไหมครับว่า ในสถานการณ์ที่มันดูน่าจะโดดเดี่ยวในแต่ละเรื่องของน้องฟอนเนี่ย น้องฟอนกลับไม่โดดเดี่ยวเลยเพราะว่า จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาพูดคุยจะมีคนเข้ามาให้ความอบอุ่นเข้ามาให้กำลังใจ น้องฟอนอยู่เสมอเสมอนะครับอย่าง แก๊ง ABF เนี่ยถึงแม้ว่ามิวนิกหรือว่า แบมบูจะออกจากวงไปแล้วเนี่ยน้องฟอนก็ยังมี เพื่อน สนิทใหม่ ที่เข้ามาให้ความสนิทสนม กันอย่างเช่นน้องนิวอย่างเงี้ยนะครับก็ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดด้วยความที่วัยใกล้เคียงกันนะครับหรือว่า ย้อนกลับไปถึงเรื่องของโรงเรียนน้องย้ายโรงเรียนใหม่น้องก็มีเพื่อนใหม่อยู่ดีตอนนี้มาอยู่มหาลัยแล้วน้องก็มีเพื่อนอยู่ดีใช่ไหมครับแล้วก็ ในส่วนของ ที่ทริปเที่ยวทะเลที่หัวหินของกีฬาสีเนี่ย น้องฟอนก็ จะมี แก๊งรุ่นหนึ่ง ที่เขาเห็นน้องฟอนอยู่เดี่ยวๆก็จะชวนให้ไปนั่งด้วยกันไปใช้ชีวิตด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกัน นะครับ รวมถึงแก๊ง CGM แก๊งรุ่น3เขาก็ให้ความเคารพน้องฟอนมากๆนะครับก็ถือว่า เป็น เรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็คุณทุกคนสงสัยไหมครับว่าทำไมทุกคนถึง เข้าหาฟ้อนต์ เข้ามาช่วยเหลือฟ้อนต์เข้ามาให้กำลังใจฟ้อนต์ให้ความอบอุ่นฟ้อนต์ขนาดนี้ นะครับเหตุผลง่ายๆเลยนะผมสังเกตจากในไลฟ์เลยนะ ฟ้อนต์จะพูดถึงเรื่องของ หลายนิสัยหลายๆอย่างที่น้องมีนะครับอย่างหนึ่งก็คือ ในส่วนของการพูดจาไพเราะนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีคนแซวแหละนะครับเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันก่อนที่น้องจะไลฟ์เนี่ยก็จะมี teaser ภาพยนตร์ตัวอย่างภาพยนตร์ เรื่อง She Sister ที่น้องแสดงคู่กับน้องวีนะครับเป็นคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ ในภาพยนตร์นั้นน่ะ น้องพูดคำหยาบนะครับขึ้นมึงขึ้นกูเนี่ยแหละนะครับแล้วก็แต่ว่า ในชีวิตจริงอ่ะน้องไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นเลยน้องพูดจาดีมากๆนะครับอย่างเลเวลหนาสุดของฟอนต์ก็คือเองกับข้าใช่ไหมครับนอกนั้นน้องก็จะพูดจาไพเราะพูดจาดีพูดจาสุภาพกับทุกคนตลอด นะครับซึ่งผมมองว่า เป็นเรื่องที่ดีนะคือเราชีวิตเราอะ เวลาคนปกติอย่างเราออกไปไหนมาไหนเราจะเจอคนพูดคำหยาบเข้าหูเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นขอให้น้องฟ้อนต์เป็นพื้นที่พักใจได้ฟังคำภาษาดอกไม้คำหวานๆคำไพเราะเสนาะหูจากน้องฟ้อนต์ผมว่ามันเป็นเรื่องดี นะครับแล้วตัวน้องฟ้อนต์เองก็บอกว่า แม่ของน้องก็สอนแหละว่าอย่าพูดคำหยาบเดี๋ยวมันจะติดเอาไปใช้ในเวลา อยู่ในที่สาธารณะที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมเห็นด้วยจริงๆนะครับคือ เราคนปกติมนุษย์ปกติมันก็พูดคำหยาบได้แหละแต่มันต้องเลือกสถานการณ์นะครับซึ่งน้องฟอนต์ทำได้ดีมากๆจริงนะครับชื่นชม นะครับเรื่องต่อมาก็คือ น้องฟอนต์เนี่ย เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนะครับ หลายๆเรื่องน้องฟอนต์เป็นคนที่มีน้ำใจจริงๆนะครับอย่างในไลฟ์ล่าสุดน้องจะเล่าเรื่องของไปทริปหัวหิน เนี่ยแหละครับแล้วก็ ด้วยความที่ทริปนี้เขาไปเที่ยวทะเลที่หัวหินและน้องก็เป็นเด็กหัวหิน น้องก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยในเมื่อ ได้ไปเที่ยวกันกับ member อย่างนี้ก็ต้องไปหัวหินทั้งทีก็ต้อง กินหาอะไรกินที่มันอร่อยอร่อยนะครับน้องก็เลยไป สอบถามข้อมูลจากคุณพ่อว่า มีร้านอาหารอะไรที่อร่อยบ้างแล้วก็ได้ร้านก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็ไปนำเสนอทีมงานนะครับคือจริงๆน้องไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่น้องนะน้องเป็น member นะครับ แต่ว่า มันต้องควรจะเป็นหน้าที่ของทีมงานใช่ไหมแต่น้องก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่มันถิ่นฉันนะบ้านฉัน ทุกคนก็น่าจะได้กิน ของอร่อยอร่อยได้กินอะไรที่มันดีๆที่มันขึ้นชื่อของหัวหิน นะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเด็กที่ใส่ใจคนอื่นมากๆนะครับก็ไม่แปลกใจที่ทำไมคนอื่นจะใส่ใจ ในตัวน้องกลับ นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยผมรู้สึกดีจริงๆนะ คือในยุคปัจจุบันน่ะเราเจอแต่คนที่แบบ เป็นไรก็ไม่รู้นะชมคนไม่เป็นเน้นแซะเน้นหาเรื่อง พูดให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจเหยียดหยามกัน อย่างเดียวเลยไม่รู้มันเป็นแฟชั่นหรืออะไรนะครับยุคนี้ในโลกยิ่งในโลกโซเชียลนะมีแต่คำแซะเขียนโพสต์แซะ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  ซึ่งโอ้ไม่ไหวนะครับแต่ว่าตัวของน้องฟ้อนเนี่ย ในไลฟ์ครั้งเนี้ยน้อง ไม่ใช่ครั้งนี้ด้วยทุกครั้งเลยน้องไม่เคยพูดแซะใครไม่เคยพูดว่าใครนะครับไม่เคย แซะใครก่อนว่าใครก่อนอะไรทั้งนั้นนะครับ น้องเป็นคนที่พูดจาดีมากแล้วก็ ที่น่าชื่นชมที่สุดคือการที่น้องเป็นคนชอบพูดชมคนอื่นนะครับอย่างในไลฟ์เนี่ยน้องก็ พูดชมทั้ง member รุ่นหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือน้องนะครับ พูดชมทั้งรุ่น3ที่ให้เกียรติน้องแล้วก็ชื่นชมทั้งแก๊ง CGM ที่ ดูเป็นแบบเป็นแก๊งหวานๆน่ารักน่ารักแล้วก็ มาพูดคุยกับน้องด้วยนะครับก็ ฟังแล้วมันรู้สึกดีนะครับน้องเป็นเด็กที่มีทัศนคติ ที่ดีมากๆนะครับในไลฟ์ก็จะมีแต่เรื่องด้านบวกที่น้องมา พูดคุยกันเสมอนะครับก็ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมฟอนต์ถึง ไม่รู้สึกเดียวดายเลยนะครับเพราะว่ามีทุกคนเพราะว่าฟอนต์เป็นอย่างนี้แหละทุกคนก็เลยอยากเข้ามา เดิน เคียงข้างน้องฟอนต์อยู่เสมอนะครับอยู่ Never Walk Alone นะครับเป็นลิเวอร์พูลเลยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้น้องฟอนต์เสมอนะครับขอบคุณที่เป็นเด็กดีอย่างนี้แล้วก็จะติดตามต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ